ดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการเอาลายน้ำออกจาก TikTok นะคะ อันดับแรกเราเข้าไปใน TikTok แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราจะทำนะคะ แล้วก็กดที่คัดลอกลิงก์ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ออกจาก TikTok นะคะ เข้าไปนะคะ เข้าไปในที่ Google ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า S N A P T I K นะคะ แล้วก็กดอันแรกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดดาวน์โหลดค่ะ รอดาวดาวน์โหลดเสร็จนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดที่ดาวน์โหลดอันอันแรกค่ะ ข้างบนสุดนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นข้างบนบอกว่าการดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์ เราก็เปิดดูค่ะ กดดูนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะไม่มีลายน้ำ TikTok นะคะ แล้วก็กดบันทึกหรือว่าดาวน์โหลดลงไปในเครื่องเรานะคะ วิธีนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ เราก็กดเข้าไปในที่ YouTube เลยค่ะ โพสต์ลงไปในวิดีโอสั้น เราสามารถเอาวิดีโออื่นๆใน TikTok ลงไปได้ตามปกติเลยนะคะ รอดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์นะคะ ใน TikTok เอ้ยใน YouTube เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเห็นว่าวิดีโอที่เราดาวน์โหลดจะไม่มีลายน้ำของ TikTok ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ต่างๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ